สวัสดีครับผู้ชมที่ติดตามผ่านแฟนเพจเนชั่นทันข่าวนะครับผมวิทิพัฒน์ปิระโรจน์ครับผู้สื่อข่าวของเนชั่นทีวีครับตอนนี้เรากลับมาเกาะติดบรรยากาศที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภากันอีกครั้งหนึ่งเป็นการชุมนุมอภิปรายนอกรัฐสภานะครับของกลุ่มม็อบเฟสครับที่ประกอบไปด้วยเครือข่ายที่หลากหลายครับหลังจากที่โตโต้ปิยรัฐจงเทพขึ้นอภิปรายการทำงานของตำรวจที่ระบุนะครับว่าตำรวจขนกำลังชุดควบคุมฝูงชนกันมาเป็นจำนวนมากทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณนั้นนะครับก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลังจากนั้นล่าสุดนั้นมีการปิดการจราจรปิดถนนทั้งสี่เลนที่อยู่ด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับขณะที่ตำรวจตรึงกำลังอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะไม่ให้มวลชนนั้นเข้าไปประชิดอาคารรัฐสภาซึ่งประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมครับไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นกันครับ ล่าสุดในขณะนี้นะครับก็เป็นการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนและก็บรรดาการ์ดของกลุ่มราษฎรนะครับที่ยังคงปักหลัก ชุมนุมกันอยู่ห่างจากจุดบริเวณนี้อาคารรัฐสภานะครับประมาณห้าสิบเมตรครับวันนี้รัฐสภาถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษนะครับห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดครับแล้วก็ตำรวจนั้นก็จะตรึงกำลังสามชั้นด้วยกันนะครับในการดูแลความปลอดภัยด้านหน้ารัฐสภาครับที่คุณผู้ชมได้เห็นไกลๆครับนั่นก็เป็นชุดควบคุมฝูงชนที่เดินทางมาจากทางภาคใต้ หลังชุดควบคุมฝูงชนก็จะเป็นแนวของกำแพงแล้วก็เป็น barrier เป็นแท่งแท่งเหล็กที่สูงประมาณสองเมตรนะครับมาปิดถนนทั้งสี่เลนเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนนั้นเข้าไปใกล้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านของเวทีการอภิปรายที่ผู้ชุมนุมนั้นได้ใช้รถบรรทุกหกล้อมาเป็นเวทีการปราศัยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูใกล้ๆซึ่งเวลานี้นะครับก็มีการอภิปรายบรรดารัฐมนตรีไปประมาณทั้งหมด หกคนแล้วด้วยกันนะครับโดยกลุ่มแรงงานก็อภิปราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นนะครับถึงประเด็นเรื่องของการเยียวยาที่ไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการเยียวยาที่เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับก็เลยทำให้ ไม่ทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อาจจะอยู่ในสิทธิ์ของประกันสังคมแต่ว่าล่าสุดนั้นนะครับก็ มีการใช้โครงการมสามสามเรารักกันแล้วแต่ว่าการนโยบายของการช่วยเหลือโควิดเนี่ยนะครับกลุ่มแรงงานมองว่ายังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการชุมนุมที่บนเวทีตอนนี้ก็ยังคงปราศัยกันอยู่ต่อเนื่อง
เรานะฮะดิฉันจะขออภิปรายนะคะไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ก็กูบอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้
ว่าเท่าที่ผ่านมา
เนี่ยครับตอนนี้มวลชนที่อยู่บนฟุตบาทนั้นก็ ลงไปฟังการปราศัยบนท้องถนนได้เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ปิดการจราจรเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับก็จะอภิปรายในวันจะมาจัดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐสภานั้นนะครับจะ
คู่ชีวิต ล่าสุดนะคะหลังจากที่เราพยายามที่จะยื่น
เลื่อนการลงมติไว้วางใจไม่ไว้วางใจเนี่ยเร็วขึ้นแต่ว่า
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สี่แปดนะคะซึ่งเป็น
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็จะมาชุมนุมพรุ่งนี้จะเป็นคิวของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการเมืองนะครับก็จะมา
กฎหมายสมรสเท่าเทียม เมื่อสมรสเท่าเทียมหนึ่งสี่สี่แปดนี้ผ่านไปปั๊บ พรบคู่ชีวิตก็จะตกไปพรบคู่ชีวิตกับสองสี่สี่แปดมันแตกต่างกันยังไงเราจะไม่พูดประเด็นนี้นะคะเพราะเป็นเรื่องเนื้อหาสาระมากไปแต่ตอนนี้จะมาด่าและไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยเฉพาะค่ะ
จัดกิจกรรมกันซึ่งนำโดยรุ้งปนัสยานะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมาชุมนุม อย่างบนเวทีเราก็จะเห็นนะครับว่ามี บรรดารูปของรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายเดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะครับ
ที่ผ่านมานะผู้หญิงในรัฐสภาค่อนข้างที่จะมีบทบาทน้อยนะคะจนกระทั่งเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านที่ผ่านมามีการเลือกตั้งแล้วก็มีผู้หญิงเข้าสภามากขึ้นมีสัดส่วนของผู้หญิงมากขึ้นมีสัดส่วนของแอล
ตอนนี้ก็เป็นการอภิปรายเรื่องของกลุ่มความหลากหลายทางเพศนะครับ
จี บี ทีมากขึ้น นะคะ รูปแบบของรัฐสภารัฐสภาแบบเดิมเป็นรัฐสภาฝ่ายขวาซึ่งขวามากๆขวาตัดๆนะคะจะพยายามที่ด้อยค่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ให้มีบทบาทลดทอนลดลดทอนบทบาทของพวกเขาเหล่านั้นไปเพื่อเนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านี้มีศักยภาพในการพูดและมีการศักยภาพในการขับเคลื่อนสูงนะคะจนกระทั่งอย่างที่บอกอย่างที่สสก๊อฟถูกถูกตัดสิทธิ์ไปนะคะในเรื่องของการถือหุ้น แต่พอปชรนะคะลักษณะที่การถือหุ้นแบบเดียวกันมันไม่เล่นงานเลยนะคะไม่มีใครได้ถูกตัดสิทธิ์เหมือนสสทางเมื่อก่อนอ่าพี่ก๊อฟที่อยู่อนาคตใหม่เนอะหรือตัดสิทธิ์ก้าวไกลแล้วนะคะ ฉะนั้นความไม่ไว้วางใจของรัฐบาลซึ่งไม่มีความจริงใจนะคะในระบอบประชาธิปไตย เราจะเน้นย้ำนะคะในการเรียกร้อง สิทธิเสรีภาพสิทธิทางเพศสภาพสิทธิความหลากหลายทางเพศสิทธิทางอาชีพสิทธิทั้งหลายแหล่มันจะต้องอยู่ในพื้นที่ของประชาธิปไตยประเทศที่มีประชาธิปไตยจริงๆเท่านั้นนะคะ
อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเวทีคู่ขนานนะครับการ
ล่าสุดนะคะ sex worker ที่เรากำลังพยายามที่จะผลักดัน
บนเวทีบนการอภิปรายในรัฐสภานะครับกลุ่ม
ร่วมกันนะคะก็เป็นยังเป็นปัญหาอยู่
ของทางการชุมนุมในวันนี้เนี่ยก็นำเขาเรียกว่า
จริงๆจะไม่พูดอ่ารัฐประธานจะไม่พูดนานนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าจะไม่ใช้เวลาของคนอื่นเยอะเราจะได้ฟังแบบกระชับกระชับ
นำ โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับมา ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้รับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับอย่างที่
ที่มีปัญหาอยู่ ภาครัฐ
คือสิ่งที่ทำ
เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการ
พยายามที่จะ
ประชาชนบางส่วน
จับ
อภิปรายของ
ประชาชน
กลุ่มผู้ค้าบริการ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
จิตสำนึกของสภา
ในช่วงระยะเวลา
ก็ขึ้น
เราจะเห็น
โควิด
ปราศัยซึ่งก็มีประชาชนบางส่วนที่สนใจแล้วก็
ชอบ กับเรื่องเหล่านี้ จริงๆหรือ
หันหลังกลับมารับฟังการอภิปรายในสภาซึ่งจัดคู่ขนานกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น
ถ้าสภาเลือกคุณประยุทธ์ เท่ากับจิตสำนึกของสภาแห่งนี้
การอภิปราย
เท่ากับเราเห็นชอบ
อันนี้กลุ่มของอันนี้
กับการมองอนาคต
ห้าร้อยค้าประเวณี
น้องคนนี้เป็นน้องที่เคย
นะคะ
ต่อความ
ถูก
ซึ่งเขาเหล่านี้
มั่นคง เอาอนาคตของประเทศไปคุม
ตำรวจ
ขาย
ขังไว้
ถูกตำรวจ
ในเวลาที่ประเทศของเรา
ดำเนินคดีนะครับหลังจากที่ชุมนุมวันนี้ก็
ต้องการอนาคตมากที่สุด
กลับมาทำหน้าที่กาดอาสาขออภัยครับ
คนรุ่นใหม่ คิดไม่เหมือนเรา
ทำหน้าที่พยาบาลอาสาตามปกติแล้ว
เพราะคนรุ่นก่อนไม่รู้ว่าจะจัดแจงกับคนรุ่นใหม่อย่างไร
ทำออกไปทุกอย่าง
เท่ากับเราเห็นชอบ
จับกลับปล่อย
ว่าการใช้กฎหมายความมั่นคงร้ายแรง
ไม่พอ
และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
สามวันมาวันโดนจับอีกโดนจับอีกจนเขาไม่มีสถาน
ในการกวาดจับ คุมขัง ปราบปราม
เราจะต้องส่งส่วยให้ตำรวจไปข้อหา
นักเรียนนักศึกษาและประชาชน
ณตอนนี้รัฐบาลถังแตก
เป็นเรื่องปกติ
ภาษีจาก
แต่ถ้าสภาลงมติไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปเท่ากับเราเห็นชอบเป็นธรรมเนียม
แล้วทำยังไงต่อ
การปกครองแบบใหม่ของพลเอก
ในขณะเดียวกันที่ประชาชนทุกภาคส่วน
ประยุทธ์ว่ารัฐบาล สามารถอ้างพระราชกระแส
พยายามที่จะดิ้นรนทำมา
มากลบเกลื่อนความผิดพลาดของตนเอง
เงินเยียวยาก็ไม่ได้
โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิด
ได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นคิว
ขึ้น
ได้
กับ
เป็น
แบบที่เงิน
สถาบัน
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่
แตก ได้แบบเน้นๆนั้นๆ
อภิปรายอยู่ในสภาแล้วก็ถูกถ่ายทอด
แต่มีเงินไป มีเงิน
ของสภา
ออกมายังจุดของ
ค่าแต่งตั้งเมียน้อยอีกยี่สิบกว่าคน
กับการให้พลเอกประยุทธ์
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ติดตามรับชมอยู่ณเวลา
ปัดความรับผิดชอบให้แก่พระองค์
มีเงินแต่งตั้งลูกตัวเองให้เป็นพลเอก
นี้ครับ ส่วนเวทีอภิปรายนอกสภาก็ยังเป็นการอภิปรายโดยกลุ่มแอลจี
มีเงินแต่งตั้ง
บีที
ว่าจิตสำนึกของประชา
ให้เมียแต่งตั้งกลุ่มกลุ่มก้อนกวนของพวกตัวเองให้รับ
ยุติธรรม
เขาเรียกอะไรตำแหน่งดี
มนุษย์เกิดมามีศักดิ์ศรีเท่า
ๆและที่สำคัญมีเงินไปโดดร่มให้ทุกคนดูฟรีๆ
ตอนนี้ผู้ชุมนุมนั้นนะครับก็มี
ภาษีใครภาษีพวกกูทั้งนั้น
อยู่ประมาณพอสมควรเหมือนกันนะครับ
แล้วแค้นเคืองไหมแค้นเคืองในขณะเดียวพี่น้องยังอดตายจะอดตายอดตายไม่อดตาย
สิ่งที่ โตโต้ปิยรัตน์จงเทพได้ขึ้นอภิปรายในวันนี้ก็คือการจัดกำลังตำรวจกว่าหนึ่งหมื่นนายเนี่ย
จะผูกคอตายจะฆ่าตัวตายก็
ลงมาดูแลความปลอดภัยซึ่งโตโต้ปิยรัตน์มองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่สิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเนี่ยไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็
จะมีมาในอนาคตคนตกงานอีกมากมาย แต่เขาไม่เคยเห็นหัวประชาชน เขาขอแค่เงินประชาชนเพื่อปลนเปลือครอบครัวพวกเขาเท่านั้นครอบครัวรัฐบาลที่รัฐบาลโอบอุ้ม
การ นำตำรวจมาเนี่ยก็ต้องเสียงบ เบี้ยเลี้ยงก็คือวันละสี่ร้อยบาทนะครับ
ครอบครัวใคร
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะใช้งบประมาณวันละ
อันนี้ไปหาคำตอบกันเองนะคะใน Clubhouse ถ้าใครมีอ่าไอโฟน
สี่ล้านกว่าบาท
นะฮะ ดิฉันใช้ Android เลยไม่สามารถเข้า Clubhouse ได้
ก็เลยทำให้ทาง
นอกจากนี้นะคะ
โตโต้ปิยรัตน์นะครับที่ขึ้นมาอภิปรายในวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
รัฐบาลพยายามที่จะ โอบอุ้มครอบครัวบางคนเพื่อให้มีอำนาจมากขึ้น
ตอนนี้ใครที่จะใช้ถนนสามเสนนะครับ
เพื่อให้กินเงินของประชาชนมากขึ้น
ตั้งแต่แยก บางกระบือจนถึง
ภายในปีนี้ภาษีอีกหลายตัวนะคะที่พยายามที่จะเพิ่มขึ้น
แยกเกียรติกายเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางได้เพราะว่าเนื่องจากว่า
แต่นะครับที่ยังไม่ที่ที่ไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้นณตอนนี้ได้เพราะเขากลัวประชาชนทนไม่ได้แล้วออกมาร่วมม็อบ
ปิดการจราจรโดยสิ้นเชิงนะครับ
เพราะถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งประชาชนอดกินอดตาย มีเงินน้อยไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แต่ครอบครัวบางครอบครัวยังร่ำรวยและเสวยสุขอยู่บนความทุกข์ประชาชนอยู่ได้
การชุมนุมน่าจะเสร็จสิ้นในช่วงของ
ฝรั่งเศสค่ะง่ายๆใกล้
ยี่สิบสองนาฬิกานะครับตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ขอ
ๆอาจจะเหมือนฝรั่งเศสก็ได้นะคะแต่เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
แจ้งกับทาง ตำรวจไว้ว่าจะยุติการชุมนุมในช่วงประมาณเวลายี่สิบสองนาฬิกา
เราจึงถึง เรียกร้อง ให้ครอบครัวนี้ปฏิรูปซะ
ตอนนี้ก็
เพื่อที่จะอยู่กับเราได้
มีการระดมแผงเหล็กนะครับไป
และสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ
เรียกว่าทำแนวสร้างความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า
ปรสิต ในค่าพลเอกพันเอก
ตำรวจนั้นก็เริ่มที่จะขยับมาประชิด
มากมายนะคะ ที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้รบในสนามรบ
จากจุดบริเวณนี้
ไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่เคยเป็นรั้วของชาติแต่ต้องนั่งนอนแดก
ค่อนข้างที่จะ กดดันกับกลุ่มมวลชนพอสมควรนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการนำ
แสนต่อเดือน
แผงเหล็กมากั้นจากจุดบริเวณนี้ที่เคยทำเป็น safe zone ให้กับนักข่าวได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนำแผงเหล็กมากั้นแล้วก็มีการตรึงกำลังจากเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนนะครับอยู่ประมาณสองชั้นด้วยกันนะครับ
เกือบล้านต่อเดือน ตั้งใครก็ได้
หลังจากที่โตโต้ปิยรัฐจงเทพได้ขึ้นปราศัยแล้วก็ขึ้นอภิปราย ตอนนี้ก็เดินทางกลับไปแล้ว ตอนนี้ ก็มีการขอขยับให้กลับมาใกล้กับแนวตั้งที่ตั้งของทางตำรวจเป็นสองชั้นนะครับ ตอนนี้ก็ขยับมาจะประชิดด้านหลังเวทีแล้วนะครับด้านหลังเวทีตอนนี้ก็จะมี บรรดา กลุ่มของ ผู้อภิปรายบางส่วนที่ยังคงอยู่ด้านหลังนะครับที่ขึ้นปราศัยไปเมื่อช่วงเย็นอภิปรายนอกสภาก็จะมีกลุ่มเครือข่ายแรงงานมีกลุ่มสลัมสี่ภาคมีกลุ่มปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็มี กลุ่มของ กาดวีโวนะครับคุณโตโต้ที่มาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของตำรวจซึ่งก็ตรงกับ เอ่อเรื่องของวันนี้ที่สสเพื่อนของคุณโตโต้ก็คือโลมสสโลมนะครับรังสิมันรังสิมันโรมที่อภิปรายเรื่องของตั๋วช้างซึ่งวันนี้เนี่ยบนเวทีก็มีการพูดเรื่องของตั๋วช้างว่าไม่ใช่ประเด็นปมปัญหาไม่ใช่ประเด็นใหม่แต่ประเด็นที่ตำรวจณเวลานี้เนี่ยก็คือตำรวจนะครับ ต้องจ่ายเงินจ่ายส่วยจ่ายค่าตำแหน่งเพื่อที่จะให้ได้เติบโต ซึ่งตำรวจชั้นผู้น้อยที่ลงมาดูแลประชาชนเนี่ยก็คือเป็นผู้น้อยที่ต้องมา ตรากตรำแทนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ที่อยู่สุขสบายนะครับอันนี้ก็เป็นการปราศัยซึ่งโตโต้เนี่ยก็ยังเปรียบเทียบ ตำรวจไทยกับตำรวจพม่าที่ตำรวจพม่าออกมายืนเคียงข้างกับประชาชนนะครับซึ่งโตโต้ก็บอกว่า อยากเรียกร้องให้ตำรวจนะครับ หันมาแล้วประชาชนจะปกป้องตำรวจเอง